วันที่ 11 มกราคม 2568 นะครับ ตกปลาท้าลมหนาวที่อ่างเก็บน้ำระบมนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มนะครับ หนาวมากลมแรงมากเลยครับ 2 วันนี้ ลมอย่างแรงแรงมากนะครับฝั่งนู้นก็มี คนมาแคมป์ตกปลายาวเลยนะครับ ตลาดน้ำบางคู ปลาก็พอได้กินอยู่นะครับ ส่วนมากจะเป็นปลากระมังนะครับ หนาวมากนะครับ กับลมต้อง ก่อไฟ ตกปลาเลยนะครับ ผิงไฟตกปลากันไปเลย ครับนี่บ่าวแจ็ค ครับ ตรงนี้ก็หมายล่องสูงนะครับ ค้างกันอยู่ 4-5 เจ้านะ นี่นะครับ บรรยากาศ ตกปลา ท้าลมหนาว อ่างเก็บน้ำระบมนะครับ นี่ครับบรรยากาศ 4 ทุ่มนะครับ อ่างเก็บน้ำระบม คนก็มาแคมป์ตกปลากันเยอะ ตกปลาโต้ลมหนาวอ่างเก็บน้ำระบมครับ กับลมแรงๆ ก่อไฟผิงกันเลยครับตกปลา ครับ ทั้งวันนะครับ2 วันนี้ลมแรงมาก ปลาก็พอได้กินอยู่ครับได้ตัวอยู่ไปเรื่อยๆ วันที่ 12 มกราคมครับ จากที่ ตกปลา ตั้งแต่ 6 โมงเย็นนะครับ มาถึงประมาณตี 2ผลงานนะครับไม่ดูผลงาน ปลากระมัง พอได้กินอยู่ครับ อ่างเก็บน้ำระบม หนาวมากครับ สายขาวแล้วครับ 6 โมงเย็น ถึงตี 2นะครับ สายขาวนะครับ ตกปลาโต้ลมหนาวที่อ่างเก็บน้ำระบมนะครับ นี่ครับ มีปลานิลอยู่ครับ สองสามตัวนะครับ ปลานิล ครับ ไซส์สวยๆนะครับ ปลาตะเพียน ปลากระมัง ครับ สายแคมป์ของพวกเรา นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ 6 โมงกว่าแล้ว เพราะต้องไปเข้าเวร ไปทำงานนะครับ เก็บแล้ว ขอบคุณนะครับ
Can you imagine when the streets run? Turn our golden faces into the sun. Preaching our leaders, we're getting in tune. The music's played by the Money Mark.